วันนี้จะพาไปดูทำเลหอพัก 21 ห้อง 308 ตารางวานะคะ จากสุขุมวิทค่ะ เราเลี้ยวซ้ายตรงตลาดกลางบ้านฉางบริเวณนี้เลยค่ะ สองข้างทางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตลาดนัด มีร้านสะดวกซื้อต่างๆ แล้วก็มีตึกแถวเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นทางเข้าตลาดไทยทนุได้ด้วยค่ะ ก็ถนนกว้างขวางค่ะ ผ่านเทศบาลบ้านฉางไปนะคะ จะเป็นสามแยกที่จะไปถนนบูรพาพัฒน์ได้ค่ะพอเจอสามแยกตรงนี้นะคะ ให้เราเลี้ยวขวาได้เลยค่ะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนบุรพาพัฒน์นะคะ เราเลี้ยวขวามาถนนก็จะกว้างขวางค่ะรถสวนทางกันได้สบาย ด้านซ้ายก็จะมีซอยออกไปที่ถนนบุรพาพัฒน์ได้อีกหลายซอยเลยนะคะ ขับตรงมาค่ะหอพักของเราจะอยู่ซ้ายมือนะคะ บริเวณก่อนจะถึงสะพานค่ะนี้เลยค่ะ หอพักจะมีหลังคาสีเขียวตรงนี้นะคะ ด้านในจะมีบ้านเดี่ยวอยู่ด้วยหนึ่งหลังค่ะ สามารถทำเป็นบ้านพักได้นะคะ แล้วก็ห้องพักก็ทั้งหมด 21 ห้องค่ะ ขับตรงมาค่ะก็จะเป็นถนนที่จะไปสี่แยกบ้านฉางนะคะ ด้านขวาตรงนี้ก็คือเป็นโรงเรียนวัดบ้านฉางค่ะ ด้านหน้าก็คือถนนหลักนะคะ ด้านถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปหาดพยูนได้เลยนะคะ เลี้ยวขวาไปก็จะไปสี่แยกบ้านฉางค่ะ ผ่านวัดบ้านฉางไปนะคะ ท่านไหนสนใจหอพักตรงนี้นะคะ ขนาด 21 ห้องค่ะ เนื้อที่ 308 ตารางวาค่ะ ราคาเพียงแค่ 14.9 ล้านค่ะ สนใจติดต่อเรามาได้เลยนะคะ